กราบสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องรตต ชาแนล กับบ่าวเหลิมอีกเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเหลิมก็มีเมนูมานำเสนอคือเก่าครับ เป็นอาหารสิงโตพี่น้อง ซอยจุ๊ครับพี่น้อง ซอยจุ๊ครับ เบิ่งนี่ ซี้นใหม่ๆ พี่น้อง ซี้นใหม่ๆ เลย เป็นเนื้อ มื้อนี้เป็นเนื้อล้วนๆ พี่น้อง เนื้อล้วนๆ ซอยจุ๊กับแจ่วเพี้ย แจ่วเพี้ยขมๆ ครับผม ผักแกล้มเฮาก็มีหลากหลายซะเหลือเกินมื้อนี้พี่น้อง บักแตง ผักชีลาว ต้นหอม ผักชีจีน ไม้มิ้นอีสาน สะระแหน่ครับ กับผักแพว กระเทียม บักพริกหน่วยก็มีเด้ เนี่ย ลูกโดด พริกกะเหรี่ยงนี่ เผ็ดกะด้อเลย กับบักเขือครับผม บักเขือ เนี่ยครับ แต่ว่าที่ขาดบ่ได้เลยก็คือ ข้าวเหนียวครับพี่น้อง นึ่งมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยพี่น้อง มาครับ พี่ๆ อยู่ต่างประเทศ นอกประเทศ ในประเทศ ทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง มา มากินซอยจุ๊นำบ่าวเหลิมพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันครับ เห็นแล้วก็คันเขียว แจ่วเพี้ยนี่ ขมอำลำพี่น้อง บ่ต้องสืบ อันนี้บ่าวเหลิมเฮ็ดเองครับ แจ่วเพี้ยก็ได้ สูตรวิธีเฮ็ดก็บ่ยากครับผม ใส่เพี้ย ชูรส น้ำปลา พริก บักพริก ข้าวคั่ว ผักชีส่ำนั้นล่ะ จวด ฮะ จวดเลยบัดนี้บ่ต้องเว้าหลายแล้ว พี่น้อง ซี้นใหม่ดี แจ่วขม ลงโต แซ่บ อาหารสิงโต คักอีหลีพี่น้อง แล้วบ่าวเหลิมปอกกระเทียมแป๊บนึงกัน มันต้องแกล้มกับกระเทียมพร้อม มันจั่งสิแจ๋วพี่น้อง ซอยแบบสุดยอด งามๆ เลย เนาะ กระเทียม กระเทียม คักอีหลี ผักแพว พี่น้อง พี่น้อง เบิ่ง บ่าวเหลิมสิเอาผักพันแจ่ว เอ้ย พันซี้น เบิ่ง ปุ่มๆ เลย ครับ พี่น้อง โอ้ แน่นอนอีหลีครับ สุดยอดเลย นี่แจ่ว แจ่วขี้เพี้ย ผักชีลาว สุดยอดอีหลีพี่น้อง อาหารสิงโต ขมๆ ผักหลาย เดี๋ยวหาจะกินไหนก่อน มื้อนี้ซอยตอนบางๆ พี่น้อง จั่งแซ่บ บางๆ เลย ต่อแผ่นใหญ่ บางที่แผ่นใหญ่ จั่งหยำง่าย พี่น้อง มึง ใส่ผักชีลาวก่อน ม้วนใส่ผักชีลาวเลย เดี๋ยวเจอ โอ้ หนูอาญา แจ่วขมๆ พี่น้อง แจ่ว ซีดใหม่ๆ เนี่ย พ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ซอยจุ๊เนื้อแซ่บอีหลี เป็นไงพี่น้อง หรือว่าอาหารสิงโตเฮา ก็เช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้อง บ่าวเหลิมก็สิขอลาไปก่อนครับมื้อนี้ครับ แต่ว่าก่อนเฮาจากกันเด้อครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับบ่าวเหลิมครับพี่น้อง ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับ และขอบคุณคนที่กำลังที่สิเข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิม ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เว้าบ่ม่วนกินบ่เบิด ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ แล้วก็ขอโทษขออภัยคนที่ว่าบ่กินดิบนำเด้อครับพี่น้องครับผม เฮามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ และสวัสดีครับผม